จะวาง character ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะของบูมเนี่ยจะเป็นแบบว่าขี้เหวี่ยงขี้วีนพี่ริริวเป็นผู้หญิงที่ โดน
กระท
กระเทยสองคนกระทำ EP สุดท้ายแล้วพี่ริริวเนี่ยชนะ เนี่ยค่ะแล้วมันก็เลยมันกลายเป็นแบบติด character ตรงนั้นไป ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง เราน่าจะคิดให้มากกว่านี้ เราอาจจะบอกว่าเราไม่ได้ดึงนะแค่แบบว่าจับรูปผมมา แต่ในภาพมันดูรุนแรงมากๆค่ะ
ำเพิ่งจบ
มิสแกรนด์ค่ะมิสแกรนด์สระบุรีนะคะ
final มิสแกรนด์สระบุรีไป เราก็ได้มาหนึ่งประเด็น
หนึ่งดึงดราม่า
หนึ่งดราม่า
ก่อนอื่นเลยนะคะบูมต้องบอกก่อนว่าจากที่บูมได้เนาะตอนที่ทำอะค่ะมันเป็นเวลาที่แบบสั้นมากๆ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางมิสแกรนด์สระบุรีเนี่ยเราได้ทำ mission กัน mission คือจะมี 3 โค้ชโค้ชบูมโค้ชแบงค์โค้ชริริวมีการแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้มันแต่ละคนเนี่ยก็คือจะวาง character ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะของบูมเนี่ยจะเป็นแบบว่าขี้เหวี่ยงขี้วีนพี่ริริวเป็นผู้หญิงที่ โดน
กระท
กระเทยสองคนกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมีโค้ชแบงค์อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นการขิงกันมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไอ้จังหวะที่เป็นแบบว่าวัน final เนี่ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่า EP สุดท้ายดีกว่า EP สุดท้ายแล้วพี่ริริวเนี่ยชนะ เนี่ยค่ะแล้วมันก็เลยมันกลายเป็นแบบติด character ตรงนั้นไป แต่พอบูมมองย้อนกลับไปค่ะ ก็ไม่สนับสนุนเหมือนกัน ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงอันนี้นะคะ ความเราย้อนกลับไปมองเฮ้ยเราน่าจะคิดให้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้คิดให้มากกว่านี้ แล้วก็มันเป็นบทเรียนค่ะ เป็นบทเรียนว่าเฮ้ยบางทีแล้วอะเราอาจจะบอกว่าเราไม่ได้ดึงนะ เราแค่แบบว่าจับรูปผมมา แต่ในภาพมันดูรุนแรงมากๆ ใช่ค่ะมันดูรุนแรงมากๆ แล้วก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของบูมแล้วก็ทีมงานเลย
ำกับริริววันนั้นเองเราก็ได้เราเคลียร์กันเลยไหมหรือว่า
ได้คุยกัน คุยจริงๆบูมคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่บูมบอกอะค่ะว่าด้วยความที่เขาอายุเยอะกว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะเล่นอะไรด่าอะไรหรือว่าแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่จบงานเราจะมีการยกมือขอโทษขอมือยกมือไหว้กันอยู่แล้ว และอย่างหนึ่งถ้ามันไม่ใช่แบบว่ามี character ที่เราโดนสร้างขึ้นมาค่ะบูมก็คงไม่กล้าทำแบบนั้น เพราะมันเป็นงานใหญ่มากๆ แล้วก็คนที่ไปมอบรางวัลก็คือแม่มอร์ฟีน คือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เวทีจังหวัดสระบุรีด้วย ถ้าสมมติเราไม่ได้มีการแบบว่ามีการแข่งขัน หรือว่าเรามีการวาง character กันแบบนั้นบูมก็คงไม่กล้าที่จะไป ทำแบบนั้น
ก็คือยืนยันตรงนี้ว่าเรานัดแนะกันนะว่ามันจะ นู่นนี่นั่น
เรานัดแนะกันว่าเราจะขิงกันแล้วเราจะทำจนวินาทีสุดท้าย
เออ
ใช่ค่ะวินาทีสุดท้าย
หลายคนก็บอกว่าต่อให้สนิทกันก็แบบไม่ควรที่จะทำอะไร
จริงค่ะจริงคือเอาเป็นว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอย่างนี้ดีกว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี แล้วก็มันก็เป็นบทเรียนเนาะมันเป็นบทเรียนให้ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย คิดแล้วรอบแรกใช่ไหมคะคิดอีกรอบหนึ่งลองคิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทบกลับมาอีกคิดอีกรอบหนึ่งค่ะ มันจะได้ไม่พลาดแบบนี้อีกนะค่ะ
แล้วเราคิดไหมว่ามันจะเป็นดราม่าแบบเยอะมากขนาดเนี้ย
อุ้ยไม่คิดคือถ้าสมมติถ้าใครได้กลับไปดู EP 1ถึง EP 11อะค่ะ ดึงกันอยู่แล้ว ดึงกันอยู่แล้ว
มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ด่ากันอยู่แล้ว เหมือนบูมชนะเขาก็ถีบบูมหงายหลังเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็คือจะเป็นแบบ character เพื่อจะให้รายการมันแบบว่ามันสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้บังเอิญวันนั้นมันคือการถ่ายทอดที่
แล้วก็ดูเป็นแส
worldwide มากๆคนดูเป็นแสนมันก็เลยกลายเป็น
เป็นดราม่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องขึ้นมาอ่ะ เกิดเรื่องริริวคุยกับเรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจอย่างนี้ดีกว่าให้กำลังใจหนูบอกว่าเอ้ยบูมไม่ต้องคิดมากนะแต่ว่าจริงๆบอกว่าแม่จริงๆมันคิดมากแหละตอนนั้นนะคะคือ feedback มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ย คนที่ดูอะค่ะเราไม่รู้ว่าน้องๆอายุเท่าไหร่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชนอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชนเนี่ยก็ไม่อยากจะเลียนแบบนะคะก็อยากจะให้รู้สึกแค่ว่าติดเล่นได้แต่เล่นแบบว่าพอประมาณแล้วก็เล่นแบบต้องรู้จักคำว่าเล่นให้เป็นเวลาอย่างนี้ดีกว่าใช่ค่ะ
อย่างแม่มอร์ฟีนได้แบบคอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับการเล่นแรงกันระหว่าง
คือมีการพี่ด้วยความที่แม่มอร์ฟีนเนี่ยคือเขาได้วางให้บูมเป็นแบบนี้ค่ะแกก็ใช้คำว่าแกเข้าใจ แล้วแกก็บอกบูมว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรนะแต่ทีเนี้ยรอบหน้าเราต้องคิดดีๆดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าสมมติคือตรงๆคือบูมใจเสียอยู่เหมือนกันค่ะใจเสียเหมือนกันแล้วก็รู้สึกแค่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีคือมันคือการเล่นนะคะเล่นได้แต่มันต้องรู้ที่รู้เวลาเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิดดราม่าแบบนี้ค่ะ
เยอะๆระหว่างชาวเน็ตด่ากับแม่มอร์ฟินด่ากลัวอะไรมากกว่ากัน
แม่มอร์ฟีนค่ะแต่ว่าแม่มอร์ฟีนไม่ด่าไงแม่มอร์ฟีนไม่ด่าแต่แม่มอร์ฟีนก็ใช้คำว่า รอบหน้าใช้คำว่าทีมพวกเราอย่างนี้ดีกว่าทีมพวกเราทีมสระบุรีเนี่ยค่ะถ้าอะไรที่มันเป็นดราม่าที่ไม่ดีเราก็ไม่อยากจะให้มันมาเกิดซ้ำอีกเงี้ยค่ะ